ก็ให้ คำนึงถึงพวกท่านด้วยนะครับครับผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะจะทำอะไรบ้าง
ไม่แต่เราก็ขอเราไม่ไปทำกิจกรรมตรงนั้นแต่เราขอสามารถให้เดินเข้าไปบูชาท่านได้อย่าห้ามเราหมดให้เป็นเป็นคนๆไป
ได้ แค่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ใจเย็น คือถ้าเดินไปก็หมดผมไม่รู้ว่านะครับมาวันนี้เนี่ย กี่ เยอะไหม
ก็มาชุมนุมกันอย่างสงบเนี่ยครับ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่คือคือไม่ได้หมายว่าสมมติถ้าเกิดคุณมาเป็นมากันสี่ห้าร้อยเป็นพันก็พอดีกันไม่ได้
ก็เนี่ยนับตามจำนวนเนี่ย
อ่าไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ในที่เนี่ย อ่า เป็นอ่าเป็นตัวแทนหรือเป็นอะไรยังไงเนี่ยไปสักการะอย่างนี้ดีกว่า ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนครับว่า อ่าถึงแม้เป็นตัวแทนเข้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องทำให้ความสุภาพ
ไม่ต้องเป็นตัวแทนได้ไหมเราแบบโจรไปเรามากี่คนกี่คนเพราะ
คนประชาชนทุกคนน่ะ
อ่าใช่
บางคนก็ต้องอยากไปด้วยตัวเองจะให้ตัวแทนไปหนึ่งไปสองไปสามไม่ได้
ใช่ฮะ ไม่ใช่ แต่ว่าผมกำลังจะบอกว่า
เออ
ไม่ใช่ว่าเข้าไปข้างในแล้วจะไปทำ
อ๋อ
อะไร
ไม่
ไม่มีไม่มี
ก็ได้
ไม่อันนั้น
อย่างนั้นอยู่แล้ว
นะครับ
ไม่มี
นะครับ
ไม่ได้เข้าไปทำอะไร
อ่า
เรา
เอ่อคุณคะ
เราไม่ไปทำอะไรเด็ดขาด
ต้องต้องบอกก่อนเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเสียภาษี ทุกคนเป็นประชาชน
อ่า
เมืองไทยตั้งเป็นของประชาชน
ผมเดี๋ยวนะ
มีบัตรประชาชนนะคะคุณอย่าเลือกปฏิบัติเลยนะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเอาพูดแบบเดี๋ยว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 
ไม่ได้
เดี๋ยวจะพูดให้เจ็บเลย
ผม ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดนะฮะผมไม่ได้พูดในประเด็นนั้นนะฮะว่าใครเสียภาษีไม่เสียภาษีทุกคนเสียภาษีหมดแหละฮะแต่ว่าผมจะบอกว่า
อ่า เข้าใจ
อะไรที่ควรทำอะไรไม่ควรทำเท่านั้นเอง
ถ้าไม่ได้ปกป้องคุณ
ครับ
ขอสิบข้อมันก็ไม่ให้ ขอสามข้อมันบอกไม่ได้ เหลือข้อเดียวมึงได้ยินไหม ปา ปฏิวัติมึงเข้าใจไหม ปฏิกูลอย่าเก็บเอาไว้ ปฏิบัติเหตุผลไม่เหลือสักอย่าง ฟังเพลงนี้ไปสู่ของขวัญ ปฏิวัติประชาชน ปฏิวัติประชาชน ปฏิวัติ
เรานะครับ ได้โปรดสุภาพเรียบร้อยกับตำรวจทุกท่านนะครับตำรวจทุกท่านก็เป็นมิตรกับพวกเราดีมาก อย่างน้อยที่สุดก็ ไม่ปิดกั้นไม่อะไรให้เราได้มาแสดงออกที่นี่นะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง เวลาเราเลิกกิจกรรมนะครับ อย่าอย่าข้ามถนนบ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 นผิวถนนนะครับให้มุดอุโมงค์นะครับตำรวจจะ ยืนสองข้างทางต้อนรับพวกเราให้ ข้ามถนน อย่างดีเลยครับ ครับครับขอบคุณอาเล็กครับแล้วก็ ดีมากเลยครับตำรวจก็ชอบนะเขาฟังตลอดเขาบอกดีมากเลยครับเขาได้รู้บางเรื่องที่ที่ไม่รู้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
วันนี้นะครับทางเจ้าพนักงานตำรวจจราจรนะครับโดยพันตำรวจเอกเจ้าพนักงานผู้กำกับสน.บุพารามนะครับ
เอางี้พี่เดี๋ยว
ออกออกข้อบังคับนะครับ
พี่พี่เดี๋ยวฟังผมก่อน
ให้ท่านนะครับ
จะบอกว่าพี่เอาตำรวจพี่ออกไปก่อน
เดินขบวนนะครับอย่านะครับลงทำกิจกรรมบนถนนนะครับและวันนี้นะครับ
ได้
เนื่องจากนะครับมี เป็นวันวันจักรีนะครับมีพิธีงานสำคัญนะครับที่สะพานพุทธนะครับ ขอนะครับไม่ให้น้องนะครับ
ทำไมเราร่วมพิธีไม่ได้ล่ะครับ
เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ครับ
ทำไมเราร่วมพิธีไม่ได้
ร่วมได้แต่ว่าทุกคนนะครับที่จะไปร่วมพิธีนะครับต้องผ่านจุดคัดกรองนะครับต้อง ทำเข้าไปสู่ระบบนะครับตรวจแสดงบุคคลนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาสิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เอางี้ขออนุญาตแทรกนิดนึง
อ้าวยิ้มสวยๆหน่อย โอ้โหมันมันมืดจังเลยเนาะ
อยากเขาอยากให้ใกล้กว่านี้จังเลย
นี่เป็นคำถามนะคะทุกคนต่างสงสัย